ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับทุกท่าน ดับล่างหลักหน่วยนะครับเป็นแนวทางนะฮะ อ่าก็เป็น สูตรที่ ผมทดลองเป็นงวดแรกนะครับงวดนี้นะครับถือว่าเป็นสูตรใหม่กันแล้วกันนะครับ อ่ะก็มาดูคร่าวๆนะครับ สูตรใช้ ใช้สามตัว สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับใช้หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองนะฮะ หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองเป็นตัวคำนวณนะครับมาเริ่มกันเลยฮะ งวดแรกนี่ก็ได้สามมานะครับผมจะ ลองผมจะ นำเสนอทำให้ดูนะครับเพียง สิบงวดนะครับลองดูว่ามันจะ work ไหมนะครับสูตรนี้เอามาดูนะฮะ สามนะครับอ่าเราใช้ที่สอนแดงขีดนะฮะก็จะได้สามนะฮะสามนะ สามคูณด้วยสามคงที่นะครับอ่า คงที่นะ ผมดูนี่เลย สามคงที่นะครับ อ่าอันนี้นอสองอ่า นอหน้าสองนะครับ อ่าก็จะได้นะครับ สามคูณสามได้เท่ากับเก้านะครับ ซึ่งเก้าตัวนี้นะครับเราใช้เป็นตัวดับนะ ดับหลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยล่างนะครับ อ่า ดับล่างหลักหน่วยนะครับผลรางวัลงวดต่อมาสองตัวล่างออก แปดหนึ่ง ใช่ไหมฮะออกแปดหนึ่งนะครับอ่าแปดหนึ่งนะครับ สองตัวล่างออกแปดหนึ่งซึ่ง ดับของเราดับเก้านะครับดับเก้า ดับหลักหน่วยนะฮะออกแปดหนึ่งก็ผ่านนะครับดับตัวนี้นะครับ ให้ดับหลักหน่วยนะครับ เอามาดูงวดต่อไปครับ งวดต่อมาสูตรได้สองนะครับสอง สองคูณสามนะครับ สองคูณสามเท่ากับ สองสามหกนะฮะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกหกแปดนะครับ ตัวดับของเรานะครับนี่ อันนี้ดับนะฮะดับหลักหน่วยผลรางวัลออกหกแปด ผ่านนะครับเป็นงวดที่สอง อ่ามาดูงวดที่สามกัน งวดที่สามได้สี่นะครับ สี่คูณสองนะฮะ เอ้ยสี่คูณสามโทษที คูณสามนะครับ สี่สามได้สิบสองนะฮะสิบสองนะฮะ สิบสองเอาหลักหน่วยมาเล่นก็จะได้สองนะครับเป็นตัวดับนะฮะ สองเป็นตัวดับหลักหน่วยล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก ศูนย์หกนะฮะ ศูนย์หก ดับหน่วยของเราก็ผ่านนะครับสองไม่มานะ ต่อไป อ่าสูตรได้สองนะครับสองคูณสามนะฮะ สองสามได้หกนะครับ อ่าเราก็จะได้เลขหกนะครับ เป็นตัวดับ อ่า หน่วยล่างในงวดต่อไปนะฮะงวดต่อมาผลรางวัลสองตัวล่างออกเก้าสี่นะครับเก้าสี่ ก็ เลขดับของเราก็ ไม่มานะครับผ่านนะครับออกสี่เก้าสี่นะดับหกนะ งวดต่อมา อ่าสูตรได้เลขห้านะครับห้าคูณสอง เอ้ยคูณสามนะห้าคูณสามเอ๊ะตัวนี้สองสองเลย ห้าสามได้เท่ากับนะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้เขียนผิดนะ ได้เท่ากับห้าสามสิบห้านะครับอ่าทดหนึ่งเอาห้ามาเล่นนะฮะ ห้าสามสิบห้านะ อ่างวดนี้ผลรางวัลออกอะไรฮะออกเก้าแปดนะครับดับล่าง อ่าห้าเป็นตัวดับหน่วยล่างนะครับออกเก้าแปดก็ผ่านนะครับห้าไม่มานะฮะ ต่อไป อ่าต่อไปได้แปดนะครับสูตรได้แปดคูณสามนะแปดสาม แปดสามได้ยี่สิบสี่นะครับเอาสี่มาเล่นนะ สี่เราใช้เป็นตัวดับนะครับ หน่วยล่างในงวดถัดไป เอาสองตัวล่างงวดต่อมาออกเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดนะ อ่าสี่เป็นตัวดับออกเจ็ดเจ็ดหลักหน่วยผ่านนะครับดับหลักหน่วยล่างนะ ก็เป็นตัวตัดนะครับอ่าตัวดับก็คือตัวตัดนะฮะ ถ้ามันดับเราก็ไม่ซื้อนะครับอ่า เป็นเช่นนั้นนะครับถ้าตัวนี้เราก็ไม่ซื้อนะครับ อ่ามาดูงวดต่อไปฮะ อ่าได้แปดเหมือนเดิมนะฮะแปดคูณสามนะ แปดสามได้ยี่สิบสี่นะครับ อ่า เป็นตัวดับ หน่วยล่างในงวดถัดไปนะครับผลรางวัลงวดต่อมาออกสองสองนะครับ สองสองนะ หน่วยคือสอง สี่ไม่มาผ่านนะครับ ต่อมาครับ สูตรได้เลขห้านะครับ เราได้เลขห้านะฮะ เลขห้า ห้าคูณสามได้สิบห้านะครับโทษหนึ่งมาห้ามาเล่นนะฮะ ห้าคือตัวดับนะครับ หลักหน่วยล่างในงวดถัดไปนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัลออกสองสี่นะครับ สองสี่ อันนี้ก็ดับนะครับ สิบงวดนะ ดับห้ามาสองสี่ก็ผ่านนะครับ ต่อไป สูตรคำนวณได้สี่คูณสามนะฮะสี่มาคูณกับสาม สี่สามได้สิบสองอีกนะครับ ฉะนั้นตัวดับของเราคือเลขสองนะครับดับ หลักหน่วยล่างนะครับ ผลรางวัลงวดต่อต่อมาออกหกสี่นะครับหกสี่ ดับสองของเราไม่มานะครับมาสี่ก็ผ่านนะครับงวดนี้ มาดูงวดต่อไปกัน งวดต่อมาสูตรคำนวณได้สองนะครับสองคูณด้วยสามนะ สองสามได้หกนะครับตัวเดียวเลยฉะนั้น เราก็จะได้ดับหน่วยล่างตัวต่อไปคือเลขหกนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออกแปดสามนะครับแปดสาม ดับหกของเรานะครับไม่มานะฮะมาสาม ถือว่าผ่านนะครับอ่านะฮะ สิบงวดซ้อนเลยนะครับนี่ครับ สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบงวดติดเลยนะครับอ่ามันก็น่าสนเหมือนกันนะครับสูตรนี้ นำเสนอเป็นแนวทางนะครับในการ ใช้เป็นตัวตัดนะครับก่อนจะซื้อลอตเตอรี่สักใบนะครับ อ่ามาดูครับงวดต่อมางวดวันที่ สิบหกนะครับกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับ อ่าสิบหกกรกฎาคมเราได้เลขห้านะครับ อ่านะครับได้ห้าคูณสามนะครับได้ห้าคูณสามเท่ากับนะฮะ ห้าสามสิบห้านะครับอ่าเราก็จะได้เลข ห้าเป็นตัว ดับหลักหน่วยนะครับอ่าสองตัวล่างในงวดวันที่สิบ หกเดือนเจ็ดปีสองห้าหกสามนะครับทุกท่านสูตรนี้อ่า เราก็มาลอง อ่า นำไปพิจารณาดูนะครับว่าสูตรมัน น่าเชื่อถือหรือไม่อย่างไรนะครับสูตรนี้ ผมคำนวณมายกตัวอย่างมาสิบงวดนะครับทุกท่าน เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับแต่ว่าสูตรเก่าถามว่าสูตรเก่าอยู่ไหนนะครับสูตรเก่าดับตัวไหนนะครับ สูตรเก่า อ่าที่เดินมาตั้งสามสิบงวดแล้วเพิ่งมาสะดุดเอางวดแปดสามเนี่ยฮะ อ่าเดี๋ยวกันนะงวดนี้มันดับอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดูนะครับ มันดับแปดสามมันงวดนี้มันจะดับอะไรนะงวดที่แล้วลงไปแล้วมัน มันหลุดนะครับทุกท่านเดี๋ยวดูกันนะแป๊บนึง อ่านี่ดับร้อยอ่ะ ไอ้ ตัวนี้มันดับอะไร ดับล่างหลักหน่วยอ่า สามสองแปดงวดงวดที่แล้วดับแปด อ่าเดี๋ยวกันนะผมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ไหนไหนไหนเอ่ย สามสองแปดสองแปดแปดสอง ไล่มาก่อนนะครับ อืมงวดที่แล้ว เอ๊ะทำไมมันไปดับแปดได้ยังไง เออดับแปดได้ยังไง เอ๊ะ ดับแปดได้ยังไงนะงวดที่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ้าวมาแล้วครับสูตรเก่านะครับสูตรเก่าไปหยุดที่งวดที่ออกหกสี่นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับสูตรเก่าดับที่หกสี่นะครับ อ่าแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็สามตัวหน้าครั้งที่สอง มันได้แปดแปดสองนะครับงวดต่อมานะครับที่ผมไม่ได้ลงเพราะว่ามันมันสะดุดผมก็ไม่ได้ลงนะฮะแล้วงวด งวดต่อมาเนี่ยไอ้สามตัวหน้าครั้งที่สองมันออกแปดแปดสองนะครับ ถ้าตามสูตรแล้วมันก็จะดับที่เลขสองนะครับ อ่าแล้วมันมาออกแปดสามนะครับอ่าก็ถือว่าผ่านนะครับมาเดินดีอยู่นะครับ อ่ากลับมาเดินนะครับอ่าเดี๋ยวผมลงให้ตรงท้ายๆนี้เลยนะครับงวดที่ผ่านมา สามตัวหน้าครั้งที่สองออก อ่า ศูนย์เก้าห้านะครับศูนย์เก้าห้าอ่าออก ตรงกันพอดีนะครับอ่า ตรงกันพอดีเลยนะฮะอ่า ตัวนี้ก็ได้ห้าตัวนี้ก็ได้ห้านะครับอ่าก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้สูตรเก่านะ อ่าสูตรเก่านะครับ ตัวนี้สูตรใหม่ อ่า สูตรใหม่นะครับผลลัพธ์เหมือนกันเลยนะครับ อ่า ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับทุกท่านคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ